ชั่นเลย
กลับมาแหวน
กูรู้งานอยู่
ได้เลยกลับมาด้วยนะ
ร้องเลยร้องเลย
บอกว่า มือถึงสั่น
ร้องเลยร้องเลยร้องเลย
จริง
อ้าว
ทวิตสั่นดิ๊กเลยปะ
ติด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 เลยตอนเนี้ย
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
ว่าไงพี่ตะกี้ใคร
มาที่ไหน
ว่าไงว่าไง
เฮ้ยได้ไปก่อนไปไหนได้ก่อน
เดี๋ยวพี่เฮ้ย
เดี๋ยวร้องเพลง
เดี๋ยวเพิ่งเผาผมพี่ว่าไงครับพี่เซิร์ฟ
เออไงเออก็ลุงไม่ต้องอะไรหรอกเพราะว่าเราไม่ลากันเนาะเราติดธุระไว้
ไว้กลับมา
มาหาที่พวกมาหาลุงเลยที่บ้านได้เนาะ
ได้ครับพี่ได้
ไปหาลุง
พี่บอกเอาไว้ว่าติดเรียน
ได้ครับพี่เดี๋ยวน่าจะวันศุกร์อ่ะเพราะว่าพรุ่งนี้มันวันหยุดไงผมเลยเข้ามาได้เล่น
เรียบร้อยโนแคนเซิล
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมันก็ส่ง GPS มาให้ผม แล้วผมก็ต้องไปรับมันเนี่ยตัวละครลับ
อย่าตื่นเต้นกันดิแค่ไฟลุก
ไปเดี๋ยวไปถอดบัตรก่อนก็ได้พี่คน
เดี๋ยวไปด้านดีๆก่อนเดี๋ยวรอไอออนมายังไอออนอ่ะ
ยังพี่ร้อนนึงแต่มันอยู่ร้อน
นานเลยเหรอไม่แกฝึกกี่เดือนนะ6เลยเหรอก่อน
4 เดือน4 เดือน
พี่ก็ต้องไป
แต่ว่ามันติดหยุดใช่ป่ะมันติดหยุด
ใช่ใช่มันนับวัน
เหนื่อยเหนื่อย
ไอ้แก่ก็สลับ
ได้เลยพี่ฝึกที่กว่าแพ้อ่ะ
โอ้รอเลยพี่เหนื่อยจริงนะ
ใช่แม่งใช้
เธออยู่บางแค
เราสมัครแผนกนั้นไปแต่ไม่เคยได้แผนกนั้นเลยอ่ะ
ไม่พี่รู้ว่า
everything อ่ะ
ผมฝึกทุกวันเนี่ยพี่ผมเหมือนขับรถตามทวงหนี้เขาอะ
เออแม่งใช้เราโคตรโหด
ก็รู้นะว่าใครไอ้นี่ที่สุดแค่นั้นแหละพี่
เนาะอะไรเนี่ย
ของจริงอ่ะ
ลูกไฟมากวะเนี่ย
ใครแม่งมันจุดไฟวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เออเสียหายหลายบาทแล้วเนี่ย
เฮ้ยลางสังหรณ์แม่งแปลกๆว่ะ
ตัวแม่งมี
กูจะลงหลุมไหมเนี่ย
ไอ้ไทยพูดมันเลยกลัวไฟ
เดียวไปเยอะ
ออกมาลงรับเห็นแล้ว
เฮ้ยเธออยู่ฮัทยา
หมอครับเรียกรถดับเพลิงก่อนตอนนี้อย่าเพิ่งมา
เยี่ยเป็ดมึงจะจุดเล่นทำไมอ่ะ
พี่ชาลีฟหรือเปล่าวะ เห็นพี่ชาลีฟก้มๆอยู่เมื่อกี้
ไอเป็ดถาม
กระเป๋า636ครับ
พี่ชาลี
ครับ
ว่าไงว่าไง
ไป
ชาลีอยู่นี่อ่ะพี่ชาลี
ไปอีกแล้ว
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
แล้วแกก็จะไม่เข้าแล้วอ่ะเหรอก่อนเดี๋ยวว่าแกเข้ามาเล่น
เข้ามาเล่นเล่นเล่น
หมอกระเป๋า
เข้ามาเล่น
636
โอเค แกไปงัดร้านเลยวันไหน
มาตินมาติน
เอาดี
เอาดี
ก้อนอยู่ไหนวะก้อนอยู่ไหนวะ
พี่ชาลี
มีข่าวมาอีกแล้วน้องพี่เล่าส่งข่าว
ไหนก้อนอยู่ไหน
เมื่อกี้เห็น
บันนี่เกิร์ลตีกับโลเป
น่าไง
ตอนนี้เหรอ
เหมือนกำลังจะเริ่ม
ผมไม่อยากดู
แม่งอยู่ตรงนี้เนี่ยโง่ไอ้เหี้ยมันรู้ความเปล่าวะไอ้เหี้ย เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวกูทำฉากเท่ๆก่อน กูเบิกรถแป๊บ มึงขึ้นมา ไอออน
ป้ารูปร้านไปกี่โมงเนี่ย
ทำเหมือนมึงอยู่มาจากไกลๆแป๊บนึง
น่าจะประมาณเนี่ยอีกประมาณ50 นาทีป่ะ ประมาณนี้ไม่เกินนี้
มึงจะจุดกองไฟย่างเนื้ออะไรเพี้ยอะไรวะ
แล้วกูชุบบ๊อบ
นี่รอบอร์ดผู้บริหารใช่ไหมพี่
เดี๋ยวชุบไทยให้ชุบไทยให้
โอเคโอเคพี่
อะไรกันเนี่ย
กูเปิดประตูให้แล้ว
รอไปเดียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตาย
โอเค
คุณเซิร์คผมอัญเชิญตัวละครลับมาละคุณเซิร์ค
อันไหนวะ
มาแล้วเยสเดอร์ชายไร
ผู้ฟื้นจากความตาย
อ้อนเหรอ
ชายที่ผุดออกมาจากขุมนรก
ยายา
ชายผู้ต้องคำสาป
ใช่ไหมเนี่ย
ตายที่มันตายอ่ะ
ปริศนาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง
อะไรเมื่อกี้พูดอะไรกูได้ยิน
มันคุ้มหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยเสีย
เรียบร้อยไม่จบไม่สิ้นชายผู้ฟื้นจากความตายไอ้เหี้ย
เอ้ยเสียไอ้กอนไปแต่ได้เนี่ยมาเนี่ยนะโอ้โห
ไอ้เหี้ยเพื่อนตายกี่รอบแล้วเนี่ย
นี่ชุบจะหมดแล้วนะ
ลางมาไอ้เหี้ยแค่มาก็ตายแล้วเนี่ย
ชุบเป็ดแล้วนะ
เหี้ยตัวนี้ชุบไม่ได้เลยติดกองไฟไอ้เหี้ย
เอ๊ะตี
ไอ้เหี้ย
ไข่มันคำกูวะไอ้ข่วย
ไอ้เบสก็ยังยืนย่างอยู่ได้นะไอ้เหี้ย
เล่นออนเล่นเคาน์เตอร์ไหม
รอบมึงก็ยังยืนย่างอยู่นะ
มีใครมีกาแฟ
เล่นเคาน์เตอร์ไหมเล่นเคาน์เตอร์ไหมเล่นเคาน์เตอร์ไหม
ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว
ใช่เหรอเคยเห็นรับเหรียญเอ็มพายไงเลยมาถาม
งัดร้านอยู่แล้วเนี่ย
ดีๆออนดี
ดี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 ทำดีครับ
เฮ้ยใครยิงกูวะ
เฮ้ยใครยิงเราวะโอ้ยออลเวตังเกที่บ่าย
เฮ้ยใครเนี่ยขอบคุณครับคุณพี่คินครับผม
ไอ้เหี้ยเบสตายอีกแล้วไอ้เหี้ยเบสว่ามึงนอนอยู่นั่นแหละเพื่อนอย่าเพิ่งลุกเลย
พี่เวทมีกาแฟไหมพี่
ไปดีๆดีกว่าไปไอ้กอนได้พัก
ไป
มันต้อง
อะไร
มีกาแฟ
มันหยุดพี่พรุ่งนี้มันหยุดพรุ่งนี้มันหยุดได้อยู่ใช่พรุ่งนี้มันหยุดวันพ่อพรุ่งนี้วันพ่อ
ไอออนมึงไหวปะเนี่ยไอออนมึงไหวปะเนี่ย
เรื่องอะไรเนี่ย
มึงกลับมาลานไลน์นะน้องมามึงมานี่มานี่มานี่อย่าตื่นเต้นมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
เอาเหรียญมา
ไม่ใช่รถกูมาขึ้นรถมาขึ้นรถมามาขึ้นรถมาออนมาคันนี้มาคันนี้มาเต้นกลับไปเอาเหรียญเข้าแก๊งให้ไลออนหน่อย
พี่เวท
อืม
อ๋อทำไมรถพี่วาร์ปอ่ะ
กระตุกแป๊บนึงเมื่อกี้เออ
ไอตอนพี่ฉีดวัคซีนพี่ฉีดอะไรไป
Somebody
อะไรวะ นานแล้วอะมันชื่ออะไรวะ ลืมอ่ะ
ใช่
มันมีอะไรบ้างนะมีไฟเซอร์
วินไม่ได้ไปไหนนี่
เอ๊ะมันอะไรวะไฟอะไรวะ
บอกเขาดิรถระเบิดง่ายไป
ไฟ เซอร์เอ้ยน่าจะไฟเซอร์
อะไรนะครับพี่ไทย
รถระเบิดง่ายไปพี่ x
เข้าไหม
พี่ไทยพี่ไทยตอนที่โควิด19ไอโควิดมันมีวัคซีนอะไรบ้างนะพี่
ทำไม
ไอ้79 BNK 48
กูถามหาสาระไม่ได้เลย
เรื่องสาหร่าย
เออเอาดีๆดิพี่
อ๋อนี่ วอลลุ่มมานะ
ฟีเซอร์พี่
สัก20พอ
ไซเฟอร์
ฟีเฟอร์ไอ้ฟีเซอร์พี่ตัวที่มันอยู่ในดราก้อนบอล
ฟีเซอร์
แล้วก็ฟิเซอร์
พี่มีสเปรย์ไหม
ไปแล้ว
ดูแม่งแต่งตัวดีอย่างเลือนอ่ะ ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้อะไรนะแอนตาร์กติกา19อ่ะที่กูฉีดอ่ะไอ้แฟงแอนตาร์กติกา19
เป็นอาวุธ
แล้วก็ไมเนอร์
กันทุกโลกเหรอ
ไอ้15พี่ไปเอามาอย่างดีเลยแบบว่าก็ดี
ดีกว่าเดินเพื่อน
ไม่พี่เวทแล้ว
ให้กำลังใจเขาทำงาน
พี่มีน้ำมูกตลอดเวลาไหม
อย่าถอดใจเขาเกิน
พี่รู้สึกไหมหรือว่าไม่มี
ไม่มี
ถ้ามันไม่ดีกว่าเดินกูคงก็ต้อง
ได้บ้างไหม
เอ๊ะทำไมอ่ะ หมายถึงตอนไหนเนี่ย
เฮียถ้าไม่มีเขาจะอยู่กันเหรอเพื่อนมีเขารันอยู่
ไม่เป็นไรงั้นอ่ะทำไมมึงจะหมายถึงเหตุการณ์เมื่อคืนหรือไง
ของเขาอ่ะเงียบๆของเขา
นะไม่ใช่พี่ มันมีผลข้างเคียงนะวัคซีนอ่ะ
เชื่อดิ
กูไม่เป็นไรงั้นอะ
ก็วันนั้นไงก็ซื้อเรื่องนั้นไปเลย
กูมันเลือดปีศาจเนี่ยน้อง
เรียกเลยปะล่ะ
โอ้ชิตแต่ตั้งแต่ผม
แล้วใครเอาเหรียญมาให้
รู้สึกว่าผมมีน้ำมูกตลอดเวลา
ไม่ไอออนมึงมีเหรียญเขาแกงยังไอออน
ไม่มีอะเบ๊
เป็นเพราะผลข้างเคียงของวัคซีนแล้วก็เป็นภูมิแพ้ด้วย
ไลบรารี
ไอไทยมึงบอกมาตินเอาเหรียญอะไรมาให้
กูโทรให้นะ
ติดตามแต่ละผมมา
เรียกไงมาตินหนูเอาเหรียญให้ออนหน่อย
มีเหรียญหรือเปล่าพี่ไดต้องไปดูที่บ้าน
เสียดาย
ไปดูดิดูดิจะได้เอา
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
รถ
ตะบ๊อบเปิดรถให้หน่อยเอารถแรง
รอ
โอ้เหรียญตัวที่บ้านแป๊บนึง
ตะบ๊อบเปิดรถให้หน่อย
พี่ชายอยู่ไหนพี่ชาย
ตะบ๊อบเปิดรถเราให้หน่อยเอารถแรงอ่ะจะเอารถแรงเนี่ยคันนี้คันนี้ใครถือกุญแจคันเนี้ย
อยู่ที่พี่เซิร์ฟหรือเปล่า
อุ้มหน่อย
ไอ้เซิร์ฟ
494
เฮ้ยกูตายเฮ้ย
อะไรแล้ว
ไม่ใช่เซิร์ฟ test
อุ้ย
เรื่องปกติ
ไอ้นั่นมึงเอาเทสลามานะกูยืมเทสลามึงนะโอเคไอ้กูบอกกูจะไม่อยู่ไงแล้วสุดท้ายกูไม่ได้ไปไหนหมากูป่วยกูเบอร์ที่หายแค่กูเหมือนจอห์นวิกอะอย่ายุ่งกับหมากู หมากูป่วย มึงเชื่อกูไหมว่ากูนอนตี 4อ่ะ
ไอ้ตายมึงอย่าปั่นนี้ก็คือเขาจะไปต่างประเทศกันแต่มึงไม่อยู่เพราะว่าหมาป่วยอะนะ
เชื่อ
มึงไม่ไปหาหมาปากหมอปากอะไรกันล่ะ
มีกาแฟไหม
จริง ๆ ตอนแรกก็จะไปแล้วกูฝากรถไว้เอ้ยปืนเอาไว้ใช้นะน้อง
พี่ไทยพี่ชาเราสรุปไปทางไหนพี่
ไอ้เหี้ยหมาแม่งงองแง
หมามึงป่วยมึงจะไปยามึงจะเล่นเกมเลยแก
เป๋า436
เออว่าไงมาติน พูดทีละเรื่องพี่งง
ไอพี่อันนี้เสียงผมเป็นไงขาดหายไหม
ไปไหน
ยูไอจุกมา
ไปของไปเลยโอ้ย
เอามาดี
ไม่ได้ยืมเราแป๊บนึงพี่ไปเอาเหรียญไปเอาเหรียญ
มีใครเห็น
พี่เวทพี่เวท
เออว่าไง ถามอะไร
ไอไมโครโฟน sensitive พี่ปรับเท่าไหร่
กลัวเหรอ
ใน voice chat
ของกูน่าเต็มนะ
หลอดล่างสุดอะ
เต็มกูปรับเต็มใช่ไหม
เต็มเหรอ